พี่ก้อนได้ชุดดับเพลิงแหลม
แต่เป็น sniper มันต้องมันต้องซุ่มๆหน่อย
อ่า sniper มีกล้องใช่ป่ะงั้น sniper ควรจะต้อง อะไรอะ ระวังระวังข้างหน้าให้เพื่อน ต้องดูทางให้เพื่อนก่อนนะก่อนเพื่อนไปใช่ป่ะ
แล้ว ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเห็นอะไรที่มันสงสัยก็สั่งให้หน่วยปืนกลวิ่งไปตรวจเช็คดีกว่า
โอเคเอาตามนั้นเอาตามนั้น
ใช่เพราะว่ารุดรุดกับขวัญน่ะจะแนวหน้าอยู่แล้วล่ะ แต่แต่แต่ใจอยากจะมีอีกคนหนึ่งที่เป็นปืนกลนะ
แม่ ชูนิ้วกลางอีกแล้วแม่มันได้ยิงจริง
ตอนนี้ใครถือปืนกลบ้างอะมีมีรุดกับขวัญเหรอ
มีรุดกับขวัญมีผมกับขวัญ
เอานะเอางี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่า ปืนประมาณนี้
ใคร อันดับแรกเข้าไปในเมืองผมคิดว่าหน่วยสไนเนี่ยควรไปหาด่านฟ้าอยู่กันก่อน
ๆตามป่าครับส่วนมากเขาไม่อยู่ตามตามดาดฟ้าจะอยู่ตามป่ากัน
เออ
ดาดฟ้าก็โดนเขายิงเลยเข้า
เออ จะคนส่วนมากจะเดินมาทางป่าแล้วก็ซุ่มอยู่ในป่ายิงเข้าดาดฟ้าก่อน
พี่พี่เบียร์ครับผมยืมผมยืมไอ้กล้องกล้องเล็กไอ้สักไอ้อะไรนะลองแรงหน่อยครับ
ได้ได้
ผมจะลองใส่อันเล็กใส่ได้หรอ
โอเค
ไปจะย้ายเซิร์ฟกันหรือยังไปดิสออกกันในป่า
รุดรุดคิดว่ารู้ว่าอยู่เซิร์ฟนี้แล้วเดินออกจาก
ดับ
airfield ก่อนแล้วค่อยไปดิสตรงแถวป่า
อ่าโอเคไปตามมา
มา
เรียงแถวนะไม่ไม่ต้องวิ่งนะ
หน่วยเป็นกลนำเฮ้ยใคร
ไม่
ที่พี่ยัง
เดินเดินกันเป็นระยะระยะพยายามดูหลังกันกับเพื่อน
นก
ใส่ไม่ได้พี่เอาเอาคืนไป
วิ่งวิ่งไปถึงกำแพงก่อนเลยเดี๋ยวพี่วิ่งตาม
ไอ้เนี่ยปืน
ดูดูหลังกันเป็นแถวแถวอ่ะ
กล้องจะเอาไม่เหรอ
โอเค
ดูหลังกันเป็นแถว
มาเคลียร์
ปืนอยู่หน้าเนี่ย
แถว แล้วก็พยายามห่างกัน
กล้อง
ระยะประมาณร้อยเมตร ไม่ต้องวิ่งติดกันมาก
วิ่งไปก่อนเลย
ใส่ไม่ได้พี่เอาเอาคืน
เข้ามาเข้ามามา
มาแล้วนะตามมาลูก
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ใครไปวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาให้เขาไปประจำที่ก่อนให้เขาไปประจำที่กันก่อน
ผีมาผีมาเดี๋ยวไปเคลียร์ให้ เดี๋ยวไปเคลียร์ให้
โอเคพร้อมยังเดี๋ยวพี่จะได้ไปต่อ
อ้าว
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
ไม่ปืนล่น
นกปืนร่วง
เป็นใครอ่ะ
เอา ขวาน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 ยิงไม่ออกอ่ะ
ปืน พี่ก้องนี่ไงปืนพกเนี่ย
โอเคโอเคขวานขวานถอยมาถอยมา
มี พี่มีพี่มีแต่พี่ไม่มีแม็กกาซีน
โอ้ขวานจะล่วงเลยฮะ
โอเค ขวานไม่ฟันฟันไม่ออก
โอเค เอามีมีสไลด์ด้วย
อ่ะ
sniper จะไปแล้วนะ
คู่คู่คู่
โอเค
buddy คู่ buddy พยายามเดินห่างกันประมาณร้อยเมตรอะ พยายาม
ไข่บัดดี้ไข่เนี่ยยังไม่ได้จับเลย
ไม่รู้
ไม่มี
วิ่ง
เอา
ไม่มี
มาเลยเนี่ย
ผมมากับ
พี่ไม่มี buddy เลยเนี่ย
ผมมากับขวัญ
คู่บ้านนบ พี่ก้องคนเดียวอ่ะ
มาคู่กับพี่นี่แหละ
อืม หรือคู่พี่ก้องพี่ก้องคนเดียวเดี๋ยวผมชายเดียว
พี่คนเดียว
ไม่พยายามอะไรอะยังไงอะพยายามจำหลังเพื่อน
ยังไงก็ได้เพราะพี่ พี่อยู่ข้างหลังรถสุดเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ส่องให้ไม่เป็นไรหรอก
ผีผีผีมาผีมาผีมา ใครจัดการ
โอเคเดี๋ยวเราจัดการให้เราเราจัดการให้
โอ้โห ใครมายืนบังพี่เนี่ย
ยิง
โอ้โหโคตรแหลกเลย
นั่นแหละ
รู้เหรอรู้
อ้าว ชิบหาย
แหลกนะถ้าย้ายเซิ ดูผีสไลด์ดิ
รั่วเลยกู
ใครวิ่งมาใครวิ่งมา
ผมผมผม
ทำไมไม่มาทางที่เพื่อนมา
เออก็
เออ
ที่เขาเข้า
ว่างั้นอ่ะ
ไปเปลี่ยนทาง
มาทางนี้เราก็มาทางนี้ ไม่เปลี่ยนทาง
ไปเปลี่ยนทางเดี๋ยวมันยิงเลย เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงไม่รู้ว่าใครมาบ้าง
ปะไปไปเอาไปเอาในป่าปะ
อ่าไป
เดินนะเดิน
ลุ้นว่าลุ้นว่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวหลงกันอีก
เดี๋ยวลุ้นว่าเดี๋ยวเรา
ผมว่าเรา
เราไปเซิร์ฟเยอะๆแล้วเราเล่น airfield เนี่ยแหละ
ผมว่าเรามาจำหน้าตากันก่อนดีกว่าว่าใครหน้าตาเป็นไง
มามาอยู่ในป่าที่ดี
พยายาม อ่ะเออเออเห็นด้วยเห็นด้วย
ส่งเสียงบอกบอกตำแหน่ง
ดู รูปลักษณ์เนี่ย
ๆขอแค่เดินกันไปแถวก็ปลื้มก็ปลื้มแล้วนะ
เห็นด้วยพยายามจำหลังเพื่อนข้างหน้าเราอ่ะ
เดิน
ผมว่า หลักๆจำหลังเพื่อนข้างหน้าเราให้ได้นะ แล้วก็ตาม
จะเอาต้นไหน
หลังเพื่อนหน้าเรา
กัน
จะเอาต้นไหนเลือกเอา
หลังเพื่อนหน้าเราแม่ง กระเป๋าทหารทั้งคู่เลย
ต้นต้นที่มีกระเป๋าต้นที่มีใบอะ
คนลัง คนลังคนลังท้ายเมื่อเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามแต่พยายามดูหลังไว้แล้วกันนะ
เออ เอาต้นนี้กันไหม ว่าไง
เอาดิสกันตรงนี้เลยเหรอ
เออมัน
รู้ว่ามันยังจงแจ้งไว้เปล่าวะ
ดู มันห่างๆยังไงไม่รู้เว้ย
รู้ว่าวิ่งไปไกลๆไอ้ยรู้ว่าวิ่งไปไกลกว่านี้หน่อยดีไหม
มันกลางวงเลยนะ เอาแบบว่า
sniper ก็มีใช่ไหมโอเค
เออใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวค่อยค่อยส่องเข้า
นี่ไง บังหน้าบังหลังจบตรงนี้เลย
เอาไปเอาเอาไป
นี่นี่มาตรงนี้เลยเลยบังหน้าบังหลังจบ
ห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวดิสกันห่างๆหน่อยอย่าดิสกันเป็นกลุ่มเลย โอเค ดิสกันต้นไม้คนละเอ่อคนละ
อ่ะพี่ก้อง
ตรงนี้เลยเหรอ
ประมาณ
พี่ก้องนิดตรงจบ
คนประมาณเอ่อ ดิสกันห่างๆหน่อยอย่าดิสกันเป็นกลุ่มเลยอย่าเข้ามาทีเป็นกลุ่มไม่เห็นไม่กระจุกเลย
นี่เลยนะ โอเค
ไปห้องไหน
โอเค
เอาที่มันไม่แหลกหน่อย
ป่ะออกละ
ไปเซิร์ฟไทยเลย
เต็ม
เฮ้ยไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
โอ้ยเราไปบู๊แล้ว
เรายัง
ต้องหาคนเยอะ
เรายังส่งสัญญาณกันหวยแตกอยู่เลย <laughs> จะไป